ไปไปไปมามา โอ้ไปละ วัวน้อยเกิดอุบัติเหตุ เต้นข้ามห้วยขา หักพี่น้องเอ้ย ขางัดกับหากไม้ หักคอเลาะ ได้สามมือละ ขาซ้ายนี่หัก ท่านดามให้มันนี่สิดามให้มันอยู่ ยังบ่นอนอยู่ซื่อๆเว้ยอยากไปน้ำหมู่ แก้ขาตูดๆไปแล้วนั่นน่ะโอ้ย เอ้า หักตืมอีกสิละเนาะ มันจะเต้นข้ามน้ำ ขาไปไปซุบซะหักไม้โดดลงไปแล้วว้าย หัวตกลงไป ห้วยพุ่น ขาอยู่เทิงงาไม้อยู่เทิงฟังที่บานนี่ เฮ้ยเสียว ยามใดแล้วมันสิเศร้า หลังจากขาหัก เดือนกว่าๆ <coughs> ผ่านไป ดูสิดูมันเป็นยังไง ทันหอดสองเดือนเนาะประมาณเดือนกว่าๆ ไม่ได้ ทำอะไรเลยปล่อยตามธรรมชาติ ดีขึ้นแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วละ ย่างได้ละ อืม ขาใหญ่แต่บานนี่ อย่างขยักขยักหน่อยหนึ่ง <coughs> กำลังย่างนะ โอ้โหหาหักกับมันอยู่ซื่อๆได้จิ หาส่วนหมู่นะ เขาจะส่วนหาหักเติมอยู่ เกือบตายแล้วบ่ ยังแต่เขามีไปห้ากินตัว อืมหาหักเบิ่ง ไปหาบักใหญ่บัดนี้ขาบักใหญ่หาหากู้เทละบัดนี้ หืม ยังมีทันจอดคัก อ้าวจะขี่เขาเบิ่งแล้วฮะนี่ ไปไปรอบมือไป ไปไปพากันมือ พากันกลับบ้านเลย ขยัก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 ไปนำ จักเดือนแล้วจังสิดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข้งกำลังจอด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งม่อง ม่องมันห้าหัก ม่องมันล่ม <coughs> นี่ ม่องมันห้าหักม่องมันล่ม มาฮอดนี่แหละมัน สิโดดห้ามน้ำเนี่ยแย่งกัน นี่ ขามันซบลงนี่นี่เอาไม้ตันไว้บาดนี้ ขามันซบลงนี่มันมันโดดบาดนี้ หัวตกอยู่พี่ นี่มัน ขาลังเหยียบลงนี่ โดด ตกลงพี่ เห็ดหาตองแรงอยู่หักทบพะวออยู่ แย่งกันห้ามน้ำ มาฮอดนี่ล่ะสิแล่นดงเด้งดงเด้งอยู่เต้นดงเด้งดงเด้ง ญาติกันไป กลุ่มปลดอยู่ผู้เดียว ลากโหมันขึ้นมาพี่ หนักกะหนัก ดึงขึ้นมา ดึงโตมันขึ้นมาพี่จังสิปลดได้ มันนอน โหมันอยู่พี่เว้ย หามันอยู่พี่ทบลงงองหักอยู่นี่ จน จนว่ามีกล้าถ่ายรูป เสียวแห้งโพด มอง หักทบคักลีนี่ ปลดขึ้นได้แล้วก็แล่นไปละมู ตอนมันมีทันเจ็บย่าง โอ้ยเอาหาหักลง ทบ ทบจึกทบจึกไป นอน ลุกแล้ว เจ็บแข้งเจ็บหาแล้ว บาดสิกินอยู่แถวๆนี้เลยมันมีไปน้ำมูได้ มูไปไกลแล้วก็มีไปได้ละไปฮอด ฮอดม่องห้วยนั่นกันกลับมาเหล่าลาบคือสิแมน ห้องแอกแอกอยู่ที่แล้วผู้เดียว หมู่ห้ามไปพ่อ มาหอดห้วยแล้วห้องอากากอยู่นี่ กินท้ายหมูอยู่นี่ มีกล้าห้ามห้วยเลยบาดนี้ลาบแหง บอก <coughs> ลาบขากบ่ หืม ไปเลาะมือ ขัน ขันแท้บ่ ไปไปไปพากันเลาะมือพุ่น ไล่มือแล้วกินเลยได้นมนั่น ไล่มือยามเลยกินนมยามนั่น เฮ้ย ไล่มือค่ำก็กินนมค่ำ ไล่เตเวนก็กินเตเวนนมนั่น โอ้มันเจ้าเป็นคือโง่ค่อยอยู่บ่ ไล่ ยี่ไล่มือแล้วกินเลยได้นมเอานมมัน ลูกกินโลด เสือละอีห้าหักนมาแล้วบ่ โอ้ <coughs> อีห้าหักอยู่พี่ อ่าขากบ่มึงได้แข่งใหญ่บาดนี่ ได้แข่งใหญ่แท้ หืม สาวเจ็บแล้วบ่หาน่ะ <laughs> กำลังย่างได้คักแน่นี่คักแน่ ออกมาเด้อออกมาเด้อมาแม่ ยี่ไรมือเลยพากันกินนมเซลล์ห้องได้เดี๋ยวนี้ อืม นิสัยนี่ เอ้ยเขาสิมือเลยพูด กินนมแล้วละยี่ไรมือละ ไปไปไปปะมันไป มันไปกินนมอยู่หั่นละตัวนั้น ไปเหมือบ่ได้ไป